อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่อง ไอ ดี ผี ตัวผมชื่อว่าจี เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมของผม ซึ่งช่วงนั้นผมติดเกม Free Fire ผมจะชอบเล่นไต่ rank กับเพื่อนๆ จะตีกันไปลง rank แต่ด้วยความที่ว่า ไอ ดี ของผมนั้น ยังมีพวก skin เครื่องแต่งกายน้อย ถ้าจะให้เล่นไปเรื่อยๆ ก็ต้องรอให้ skin กลับมา rerun ขาย ผมก็เลยกะว่าจะซื้อ ไอ ดี เทพๆมาเล่น ผมได้เข้าไปในกลุ่มเฟซที่เขาซื้อขาย ไอ ดี กัน ซึ่งผมก็เจอ ไอ ดี ที่ผมจะซื้อแล้ว ไอ ดี นั้นมีทั้งกางเกงปีกนก skin เอ เค มังกร และ skin rare ๆอีกเยอะเลย ซึ่งราคาก็ประมาณ หนึ่งพัน บวก ผมได้ทักไปหาคนขาย ไอ ดี ซึ่งคนขาย ไอ ดี ชื่อเฟซชื่อว่า ตองแคลน ณ ที่นี้ผมจะเรียกสั้นๆว่าตอง ซึ่งคุณตองก็ได้ให้ดูว่ารหัสไม่ได้ผูกเมล พอเช็คอะไรเสร็จแล้ว คุณตองก็ส่งรหัส ไอ ดี ให้ผมมาก่อน ส่วนผมก็ได้โอนเงินตามไป พอผมได้ ไอ ดี มาแล้ว ผมก็ได้เข้า ไอ ดี ไปตามปกติ พอผมกดเข้าเกม ผมเห็นโปรไฟล์เป็นรูปโบสีดำ เหมือนกับที่เคยเห็นในงานศพ ผมก็แปลกใจว่าทำไมโปรไฟล์ถึงเป็นโบสีดำ แต่ผมก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไร ผมคิดว่าคุณตองคงจะตั้งโปรไฟล์แบบนี้เพื่อเอาฮาปั่นๆเท่านั้น ไอ ดี ก็ไม่ได้หลอกลวง มีชุด skin เหมือนที่โพสต์ขายในเฟซเลย ผมเลยกะว่าจะลองเล่น skin ลองใส่ชุดไปเล่นในโหมด team deathmatch ดู ผมก็เล่นจนจบไปสองรอบ จู่ๆก็มีข้อความในเกมเข้ามา ซึ่งเป็นของ clan ในเกม ที่อยู่ใน clan เดียวกันกับรหัสที่ผมเพิ่งซื้อมา ดูเหมือนจะเป็นหัว clan ด้วย ซึ่งหัว clan ได้พิมพ์มาว่า หวัดดีครับคุณตอง ยังเล่นอยู่เหรอ ผมเห็นอย่างนั้นก็ตอบไปตามความจริง ว่า ผมไม่ใช่คุณตองครับ ผมซื้อ ไอ ดี ต่อมาจากเขาอีกทีหนึ่งครับ หัว clan ได้ตอบกลับมาผมว่า อ๋อ อย่างนั้นหรอ แต่ว่าซื้อ ไอ ดี นี้มาวันไหนหรอครับ ผมก็ได้ตอบไปว่า ผมเพิ่งซื้อมาวันนี้ครับ กะจะเอามาเล่นกับเพื่อนผม หัว clan ตอบมาว่า เดี๋ยวนะครับ ซื้อมาวันนี้จริงหรอ ไม่ใช่ว่าเมื่อสามวันก่อน คุณตองเขาโดนรถชนแล้วเสียชีวิตไปแล้วหรอครับ ผมก็ตกใจกับสิ่งที่หัว clan ตอบมา ผมรู้สึกว่าหัว clan คงมาแกล้งหรือล้อเล่นหรือเปล่า แต่รูปโปรไฟล์ของ ไอ ดี นี้เป็นรูปโบสีดำ ก็แสดงว่าถ้านี่เป็นเรื่องจริงแล้ว ใครละที่เป็นคนขาย ไอ ดี ให้ผม ผมเลยถามไปว่า แล้วถ้าคุณตองเสียชีวิตไปแล้ว แล้วใครเป็นคนคุยขาย ไอ ดี กับผมล่ะ บางทีเพื่อนของคุณตองเอา ไอ ดี มาขายเอาเงินหรือเปล่า สำหรับผมถ้าไม่ใช่แบบที่ผมคิด เรื่องนี้มันจะน่ากลัวสำหรับผม ผมหวังว่าจะเป็นเพื่อนของคุณตองที่ขายไอดีให้ผม หัวแคลนตอบมาว่า ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ถ้างั้นเพื่อความสบายใจ เดี๋ยวผมจะไปถามเพื่อนของคุณตองให้ละกัน พอเป็นอย่างนั้นผมก็เริ่มระแวงขึ้นมานิดหน่อย แต่ถ้าไม่ใช่เพื่อนของคุณตองล่ะ แค่คิดขนผมก็ลุกแล้ว ไม่นาน หัวแคลนก็ได้พิมพ์ผ่านแชทในเกมมาว่า เพื่อนของคุณตองก็ไม่ได้เอาไอดีของคุณตองไปขายนี่ เขาบอกแค่รหัสเข้าไอดีของคุณตองเขายังไม่รู้เลย ผมที่ได้เห็นแบบนั้น ผมก็สับสน สงสัย และเริ่มกลัวขึ้นมา ผมเลยตอบไปว่า แล้วถ้างั้นมันยังไงกันแน่ หัวแคลนเลยตอบไปว่า ถ้างั้นอาจเป็นผีคุณตองหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเห็นอย่างนั้น ผมนี่กดออกจากเกมเลย ผมรีบเข้าไปดูในเฟซ ชื่อตองแคลน ที่เป็นคนขายไอดีให้ผม พอผมดูที่โพสต์ของเฟซคุณตอง มีโพสต์หนึ่งเป็นรูปรถบิ๊กไบค์ชนกับขอบรั้วถนน แล้วลงข้อความไว้ว่า ขอให้ไปสู่สุคตินะตองเพื่อนรัก ผมเห็นผมนี่อึ้งเลย หน้าผมตอนนี้คือช็อก ในหัวผมคิดวนไปวนมาว่า แล้วสรุปใครขายไอดีให้ผม พอผมกลับเข้าไปในแชทที่คุยกับคุณตอง ตอนซื้อขายไอดี ผมกลับไม่เห็นข้อความการซื้อขายอะไรเลย ในแชทของผมกับคุณตองที่ตอบกลับไปมา ผมงงว่ามันเป็นไปได้ยังไง ความทรงจำผม ผมยังจำได้ว่าผมนั้นซื้อไอดีกับคุณตองไปก่อนหน้านี้นี่ พอผมกดเข้าเกมจะกลับไปดูไอดีของคุณตองที่ผมเพิ่งซื้อมา ผมเข้าเกมมา ไอดีนั้นทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่จู่ๆก็มีข้อความจากคุณตองขึ้นมาว่า